สวัสดีค่ะ น้องเพลงเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องเพลงมีรถกระบะเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่มองหารถกระบะนะคะผ่อนน้อยๆนะคะ ไว้ใช้ ทำงานนะคะบรรทุกของนะคะพี่ๆขาเอารถไว้ใช้บรรทุกของไว้สำหรับขายของได้ๆนะคะ ก็น้องเพลงมีรถคันนี้มาแนะนำนะคะผ่อนน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสีรถสวยมากพี่ๆขา สีรถสวยมากนะคะ คันนี้ใช้ไปยาวๆได้เลยนะคะ สีรถไม่ซีดไม่จางดูไม่เก่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะสำหรับภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะน้องเป็น TOYOTA REVO CAB 2.4 ENTRY Z EDITION ปี 2022 นะคะค่าตัว 449,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 พี่ๆขารถสวยมากๆนะคะ ในส่วนของเครดิตดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย มาพร้อมดอกเบี้ยเพียง 2 บาทนิดๆนะพี่ๆขาถือว่าถูกมากๆนะคะพี่ๆเช็คได้หมดเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะโฉมหน้าของน้องก็จะมาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะพี่ๆขาโฉมหน้าใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะได้ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะคะพี่ๆขา นี่สวยมากๆนะคะ ตัวไฟใหม่ๆเงาๆนะคะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟเดิมไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมด้วย สามารถตรวจสอบได้นะที่สำคัญนะคะของน้องเพลงนะ ตรวจรถให้แล้วพี่ๆจ๋าถึง 274 จุดนะคะ เป็นบริษัทตรวจรถของต่างประเทศเลยนะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวยางกันก่อนนะคะ คันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นแล้วนะคะพี่ๆขาเป็นยางปี 2025 เลยนี่พี่ๆดูได้นะคะนี่ยางปี 2025 นะคะ ยางแม็กซิสอย่างดีเลยพี่ๆจ๋า ดอกยางหนาๆแน่นๆดำๆกันเลยมาพร้อมกับแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ ตัวน็อตใดๆก็เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแงะแกะเปลี่ยนใหม่แน่นอน ด้านข้างตัวรถนะคะ น้องก็จะได้ในส่วนของตัวโลโก้ไฮลักซ์นะคะ เป็นโครเมียมติดให้ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลย ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ กระจกมองข้างของน้องจะเป็นสีดำด้านนะคะพี่ๆขาสวยมากๆนะคะ เท่มากๆ ได้เบ้ามือสีดำด้านด้วย ได้กระจกฟิล์มเดิมโรงงานของ Toyota ทุกบานเลยนะพี่ๆสามารถตรวจสอบได้เนาะ กระจกฟิล์มเดิมโรงงานของ Toyota น้องจะมีโลโก้นะคะ ติดอยู่ตรงกระจกตรงนี้นะคะพี่ๆขานี่ ตรงนี้ก็มีนะ ส่วนภายในนะคะ น้องก็จะมาพร้อมกับตัว แผงประตูสีดำนะพี่ๆขาตรงนี้จะเป็นผ้าเนาะตรงกลางจะเป็นผ้าด้านล่างมีในส่วนของช่องวางของวางแก้วน้ำให้นะคะลำโพงติดมาให้แล้วนะคะ ตรงแผงประตูเรียบร้อยเลยคอนโซลด้านหน้ามีในส่วนของช่องเก็บของให้2ช่องนะคะ กว้างๆนะคะพี่ๆสามารถเก็บของเก็บเอกสารเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ส่วน อันนี้นะน้องเพลงจะเก็บในส่วนของคู่มือการใช้รถไว้ให้นะพี่ๆขามีมาให้ครบนะ เหมือนออกรถป้ายแดงเลยนี่ จะมีในส่วนของคู่มือการใช้ระบบนำทางและมัลติมีเดียนะคะพี่ๆขาแล้วก็ มีในส่วนของคู่มือการใช้รถนะคะก็เก็บไว้ให้นะพี่ๆขาด้านหน้าด้านตรงเก๊ะหน้ารถแบบนี้เลยนะนี่ล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้านะคะ สภาพใหม่ๆให้พี่ๆขา มีมาให้พร้อมเลยนะสำหรับตัวนี้เนาะส่วนตัวเบาะนะคะน้องก็จะมาพร้อมกับ เบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัดเย็บด้วยตัวด้ายสีขาวนะพี่ๆค่ะ detail ของเขาก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้นะ บอกเลยว่าตัวสภาพภายในตัวรถนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เพดานตัวรถนะคะ ตัวเบาะใดๆก็คือสภาพใหม่เหมือนมือหนึ่งมากๆนะคะนี่เพดานตัวรถนะคะยืนยัน ไม่มียันไม่มีเจิมแน่นอนพี่ๆค่ะน้องเพลง confirm เลย เหมือนได้รถป้ายแดงไปเลยนี่แผ่นบังแดดก็มีในส่วนของกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟ เพดานตัวรถใดๆก็สามารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวแกให้ดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆขานี่เม็ดอาร์คเรียงสวยมากๆเลย นี่ เรียงสวยมากๆนะคะพี่ๆขา รับประกันนะโครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอนนะคะรถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอน้องเพลงรับซื้อคืน 100%เลยพี่ๆจ๋า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ตัว ด้านหลังแคปกันบ้างนะคะ ตัวแผงประตูแคปก็จะมีในส่วนของช่องวางของวางแก้วน้ำให้นะพี่ๆขาแล้วก็ด้านหลังจะได้ในส่วนของเบาะหนังนะด้านหน้าเป็นเบาะผ้าด้านหลังเป็นเบาะหนังนะพี่ๆขา นี่มีในส่วนของ อุปกรณ์แม่แรงใดๆให้ครบเลยนะพี่ๆค่ะอุปกรณ์การช่างนะขออภัยนะพี่ๆค่ะพูดผิดเนาะมีอุปกรณ์การช่างใส่ติดรถไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านหลัง ตัวเบาะก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งเลยเผื่อพี่ๆอยากเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ด้านหลังตัวเบาะจะได้ไม่เกะกะนะคะภายในตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าให้นะคะครบทุกที่นั่งเลย ด้านหลังตัว แคปนะคะ ตัวพนักพิงตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ เผื่อมีคนนั่งนะคะ ก็จะได้ไม่เจ็บหลังนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ อาจจะใช้เป็นพื้นที่ในการวางของก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่นะคะ ด้านหลังแคปกว้างมากๆเลยนี่ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้เนาะด้านหลังเนาะก็จะมาพร้อมกระบะสภาพใหม่ๆพร้อมใช้งานนะคะได้ในส่วนของกระจกละลายฝ้านะคะมีในส่วนของสติกเกอร์ Z Edition นะคะติดให้ด้านหลังตัวรถนะคะพี่ๆค่ะ นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของ โลโก้ Toyota Hilux REVO นะคะเป็นโครเมียมติดให้ด้านหลังตัวรถนะคะ บอกเลยคันนี้สีสวยมากๆสีสวยมากๆพี่ๆค่ะเป็นสีเทาดำนะคะ ไม่ใช่สีบลอนด์เนาะเป็นสีเทาดำใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ไฟท้ายไฟเบรกนะคะก็เดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะพี่ๆค่ะ นี่ สภาพใหม่มากๆนะคะ ตัวยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้วทั้ง4เส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับฝั่งคนขับนะคะน้องก็จะมาพร้อมกับแผงประตูสีดำเหมือนกันนะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของ ปุ่มเปิดปิดกระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นน้องเพลงขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ดูก่อนนะคะพี่ๆขาฝั่งนี้เนาะ กล้าเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนี่สวยเหมือนเดิมเลยพี่ๆขา เม็ดอาร์คเรียงสวยเหมือนเดิมนะคะ บอกแล้วว่ารับประกันโครงสร้างนะคะ รถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนาะก็ได้เป็นเบาะผ้านะคะพี่ๆขาแล้วก็คันนี้น้องได้เป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวน้องเพลงให้ดูนะคะสำหรับ พวงมาลัยนะคะพี่ๆขา สำหรับพวงมาลัยนะคันนี้น้องมาพร้อมกับพวงมาลัยแมนนวล3ก้านนะคะ สภาพพวงมาลัยใหม่มากๆพี่ๆขาไม่มีร่องรอยการใช้งานใดๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกด้วย สภาพใหม่มากๆนะคะ รู้สึกว่าน้องจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน โตๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เปิดเพลงดูหนังใดๆได้หมดเลยนะ ดูหนังสำหรับผู้โดยสารนะคะพี่ๆค่ะคนขับดูไม่ได้เนาะต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์น้องมาพร้อมกับเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะคอนโซลตรงกลางมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำให้ มีในส่วนของช่องเก็บของให้กว้างๆเลยพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะในส่วนของ ตัวไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยว่าไมล์เท่าไหร่ นี่พี่ๆจ๋า ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะไมล์น้อยมากๆเลยนี่ตัวแอร์ใดๆนะก็ สามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะพี่ๆขาหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะไมล์หลักหมื่นไมล์เพียง 65,439 พี่ๆจ๋านี่ให้ดูกันชัดๆเลยไมล์น้อยมากๆนะคะตัวนี้เนาะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อน้องเพลงได้นะพี่ๆขาทักบ้านเขียวมาก็ได้นะคะ IDP ภาษาอังกฤษนะคะ P.0622641295 นะคะหรือว่าโทรด่วนก็ได้ที่เบอร์ 0626651765 นะคะทักเข้ามาได้ตลอดเลยโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะยินดีรับสายนะไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ๆขาปรึกษาเรื่องเอกสารเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้ หรือใครยังไม่มีงบดาวนะคะก็ สามารถปรึกษาเรื่องเอกสารแล้วก็เก็บงบดาวรถงบออกรถไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนใครนะคะเครดิตดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวออกรถได้เลยพี่ๆจ๋าฟรีดาวนะคะออกรถได้เลยนะผ่อนเบาๆเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทนะคะ นี่บอกเลยว่าสภาพรถนะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ นี่ ขออนุญาตปิดก่อนนะพี่ๆคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะตามช่องทางที่เราเพลงแจ้งไว้สักครู่นะคะพี่ๆคะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะคะขออนุญาต แจ้งนะคะ ในส่วนของรุ่นรถแล้วก็ค่าตัวน้องอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อมีพี่ๆคนไหนสนใจเนาะน้องเป็น TOYOTA REVO CAB 2.4 ENTRY Z EDITION นะคะ ปี 2022 ค่าตัว 449,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้ไม่เพียงหมื่นเท่านั้นเองนะคะมาพร้อมกับสีเทาดำสภาพรถสวยนะคะ พร้อมใช้งานได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลย ได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ใคร ไม่สะดวกนะเข้ามาดูรถหน้าสาขาก็สามารถ ทักบ้านเขียวน้องเพลงมาก็ได้นะคะเดี๋ยววิดีโอคอลดูรถกันนะคะพี่ๆขาหรือใครนะคะอยากได้รถแต่ไม่สะดวกเข้ามาจัดไฟแนนซ์หน้าสาขานะคะน้องเพลงมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วก็บริการจัดส่งรถให้ถึงบ้านเลยสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเพลงขออนุญาตนะคะปิดคลิปก่อนพี่ๆขาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ